สวัสดีค่ะ มานี่มานี่ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ที่ไหนดี
เบญจมะเบญจมาค่ะ
นี่เจ้าของ iPhone สวัสดีค่ะลิว
อยากให้ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิราชบุรี ใช่
เอองานร้อยยี่สิบห้าปีเบญจมาค่ะ
เป็นงาน BenBoy เขาจัดเป็นทีม เอ่อ
เอ่อคาวบอย
คาวบอย ใช่คาวบอย
เต็มยศ
มาดิเข้ามา
ไม่ได้เต็มยศอ่ะ
ใช่วันนี้เราเป็น บอย
โคตรร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูงานไป แมวของก่อน
ไปไหนงานอยู่ฝั่งนี้
เอาของก่อน
บอกเขาไปสิว่าอู้งานอะ มาเสิร์ฟน้ำอะเด็กเสิร์ฟน้ำอะ
อุ้ยดำ มืดเลย เรามาอยู่ในมุมมืดกัน ใส่กระเป๋าให้หน่อยดิ นี่แล้วเราก็ได้ กำไรเรื่องแสงมาด้วย
หมดแล้วอ่ะ
เขย่าเขย่าเราเรื่องแสงมากกว่าเพื่อนเลย แล้วเราก็ได้ปลาลูกโป่งด้วยการโกงๆมา
เงินขอส่องกระจกหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
ยกเลิก ส่องกระจกหน่อย
กระจก มันมึงไงกระจกกระจกเจ้าครับ กูยังไม่ส่องเลย
อะไรอ่ะ
โหร้อนเวอร์
ไปทางไหนดีไม่ให้คนเห็นได้
จะปัง
นี่เธอ
เฮ้ย
คนเยอะมาก มึงดูคนเดียว ไอ้เลี้ยว
เฮ้ยเสื้อเปิดเกิน
มึงทอดเลย ร้อนทอดเลยร้อน
ร้อนเวอร์
ถ่ายร้านไหนดีถ่ายร้านไหนดี
อันนี้เพนหน้า เอาไปสิ มึงเลื้อยไปสิ
นี่มีเพนหน้าเดี๋ยวพาไปดู
สาขาการสอบนี้ค่ะ
พี่ถ่าย Socialcam เพนหน้าได้ไหมฮะ
สุรพลสวัสดิ์ศักดิ์ค่ะ
ตำแหน่งท่านนะครับวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรีครับ
มาถ่ายเลยอ้าวตายแล้ว หน้าพี่มันไม่ใช่อ่ะนั้น
สาขาดีเด่นสำหรับบริหารการปกครองค่ะ
เอาไปไหนน้องมาได้ นี่แทททู
รูปหล่อนะครับนี่ถือว่า
อ้าวอ้าว
รุ่นเดียวกับผมนะครับท่านผู้ว่าสุรพลสวัสดิ์ศักดิ์นี่
ไม่เห็นหน้าพี่ได้ไหม เดี๋ยวเสร็จแล้วสวยเดี๋ยวเสร็จแล้วสวย
ถ้าไปถ้าให้ไปเล่นภาพยนตร์ก็เล่นได้เลย
แป๊บนึง ทำได้เหรอ
ท่านเป็นศิษย์เก่า
สวัสดีค่ะพี่
นะครับ
ฮะ
ก็ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบ
Socialcam
อ้าว
โซเชียล
เทียบแล้วก็สองห้าหนึ่งสาม แล้วก็สองห้าหนึ่งเจ็ด
เฮ้ยพรุ่งนี้มีโปรแกรมเที่ยวไหนไหม
อ๋อพรุ่งนี้มีโปรแกรมเรียนนะก๊อฟ พอดีกูเป็นเด็กเรียนนะก๊อฟ
ย้ายสิ
ค่ะในช่วงนี้นะคะบนเวทีของเราก็มีพิธี
ใช่ หมดสภาพแล้วเสียหมดสภาพ
ท่องเที่ยวด้วยยก ประกาศนียบัตรศิษย์เก่าดีเด่น
อย่าถ่ายกู
เออ
ช่วงการผลิต
เสร็จแล้วโอ้โหเยอะเกิน
ยังไม่ได้กินอะไรเหรอ
คือที่เป็นรอง
ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
พาไปเดี๋ยวเราจะพาไปฉากเรืองแสง
เร็วไปไหนอ่ะ
ชื่อบูธว่าอะไรซุ้มอะไรซุ้มอะไร
แห่งเรื่องสี
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่าน
ริวไปหาผู้ชาย
สมภพ
ไม่ได้หาผู้ชาย
ครับตำแหน่งนะครับ
ยิ้มเร็วออกพี่ยิ้ม
นายกนะครับ
Socialcam
ท่านเป็นศิษย์เก่ารุ่น
เป็นข่าวนะเดี๋ยวเป็นข่าว
ที่สำคัญนะคะเห็นบอกว่า
เราก็ไปเข้าสู่
ที่หนึ่งได้เป็นที่หนึ่งของประเทศด้วยนะคะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ศิษย์เก่าถ้วยการสนับสนุนกิจการโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี
Socialcam อยู่
ครับท่านต่อไปครับ
เฮ้ยไปนี่
ท่านต่อไปนะคะท่านพร
เราก็ไป
เวชค่ะ
ซุ้มแพงเรืองแสง
ครับก็เป็นตำแหน่งอุปนายกเหมือนกันครับสมาคมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศนะครับ
สาขาดีเด่นคือด้านการศึกษานะคะ
ครับก็เป็นศิษย์รุ่นสองพันห้าร้อยสี่
ถือให้มึงไปเอาหน้าไปโผล่
รุ่นเดียวกับท่านพรเนี่ยครับท่านพรกับท่านสมยศก็รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
ท่านต่อไปนะคะคือท่านประสิทธิ์เชิดชู
สีขาวๆที่เข้ามามันก็จะเป็น
เอ่อซุ้มเรื่องแสง
มันก็จะเป็น ซุ้มเรืองแสงแต่นะเราไม่เรืองแสงด้วย
นี่ งามมาก
สวยงามสวยงาม
สาขาดีเด่นของท่านคือด้านการศึกษาค่ะ
ถ้าเป็นศิษย์เก่าเบญจมารุ่นไม่เยอะนะครับรุ่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ต้องใส่เสื้อสีขาวสีขาวเรืองแสงมากดูรองเท้าดูรองเท้า
เรื่องแสงมาก
ตอนนี้สงสัย
ไหนรองเท้าวะเห็นไหม
อาวุโส
เห็นเปล่า
เสื้อฉันเสื้อฉัน
มีเสื้อเสื้อ
เสื้อตัวดำมาก
<laughs> ดำเวอร์
เสื้อ
ไปต่อ
ท่าน อำนาจลงมาค่ะ
ห้านาทีแล้ววะ
เป็นวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี
ค่ะสาขาดีเด่นด้านพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
ก็เป็น
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสาวน้อยตกน้ำสาวน้อยตกน้ำสาวน้อยตกน้ำอ่ะ
อ้าวมึงหันมากู
สวัสดีครับท่านอำนาจครับ
เล่นอ่าไป
เออเออ
บนเวที วันนี้ใส่ลายสก๊อตมาเลย
เต็มที่
มึงถ่ายดิ หันหน้ามา Socialcam
ท่านต่อไปนะคะท่านพันตำรวจเอกสุชาติชัยชิดค่ะ
แกแม่งเป็นไรวะ
ตำแหน่งท่านก็รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ใครได้เป็นสาวน้อย
เออไม่ทันไม่ทันโดนไป
ราชบุรีนะครับ
ตกยังตกยัง
สองลูกแล้ว
คณะกรรมการ
เดี๋ยวจะไปต่อไปเป็นผู้ชายเปียกน้ำแล้ว
เก่าในจังหวัด ด้วย
เป็นศิษย์เก่า
อุ้ยอะไรอะ
โอ้ยมาไม่ทัน
การสนับสนุนกิจการโรงเรียนเบญจมราชูทิศรุ่นสองห้าสองหก
แหมพี่วัดรีบเลยนะ
เป็นศิษย์เก่าเป็น
มึงมาไม่ทันน่ะ
หนึ่งเจ็ด
มันมีคนเดียวที่กูเห็นอะ
ใครอ่ะ
ขาจุ่มแล้วน้ำกระจาย
เก้า
น้ำไม่ได้มึง เปียกอะดิ ไม่เอาอ่ะ
ท่านต่อไปนะคะท่านโกมลตันติวรนุกูลค่ะ
ครับตำแหน่งท่านประธานหอ
หกนาทีแล้วไปซุ้มอื่นไหมสาวน้อยตรงน้ำมัน
สาขาที่ได้รับคือด้าน
คนเยอะเกินเราเข้าไม่ได้
ค่ะ
วิ่งกันแล้วครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ต้องค้าขายด้านล่างด้วยนะครับประธานหอการค้าต้องติดต่อค้าขายด้านล่างด้วย เพราะท่านเป็นศิษย์เก่าเป็นจมะรุ่น
นี่ก็ปลาป๋องปลาป๋อง
สองห้าหนึ่งสามแล้วก็
คือแบบว่าเหมือนงานวัดมาก
ห้า
มา
ก็รุ่นเดียวกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีครับ
ไม่รู้อะ เห็นไหม
รุ่นนี้
กูเมากล้องว่ะ ใช่ป่ะ
ค่ะทราบว่าท่านประสิทธิ์เชิดชูท่านมาแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญท่าน
ไม่มีใครปาเลยแหละ
ได้รับโล่
ไม่มีใครปาเลย
ดีเด่นด้านการศึกษาค่ะ ศิษย์เก่าเบญจมารุ่น
ไปไปซุ้มอื่นซุ้มอื่นเจ็ดนาทีแล้ว
สองสี่
เก้าแปด
แป๊บเดียวเจ็ดนาทีแล้ว
เป็นคาร์บอยอาวุโส
โอ้โหถ้าสองสี่เก้าเก้าก็อาจจะผ่านคลองเมืองพอดีเลย
นี่คืองานโต๊ะจีนที่เรามาเป็นเสิร์ฟ
เก้าแปดครับ ท่านยังแข็งแรงอยู่ครับ
ท่านต่อไปนะคะ
ไม่มีคนหล่อเลย
ท่านยุทธแสงรุ่งเรืองค่ะ
เราเจอแต่คนสวยกัน
เจ้าพนักงานที่ดิน
พวกเราดับไปเลย
เพชรบุรี
สาขาที่ท่านได้รับคือบริหารการปกครองค่ะ
ไม่ใส่หมวก
เก่าเป็นจมารุ่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ
ไม่ละ ไม่ละ ไม่ละ
ถ้าไม่ติดว่าเสิร์ฟอาหารนี่แต่งแต่งเต็มที่
และนี้นะคะก็คือของ ท่านยงยุทธ
เออนี่คือมาก็ไม่ได้เสิร์ฟไงได้
รุ่งเรืองนะคะ
มาไม่เออ
ข่าว
ซึ่งก็
ใช่
รับใน
เลขหกนะคะเลขหก
สาขา
คือเราได้นี่นี่บิงโกบิงโกบิงโกงานวัดจากงานวัด
ท่านยงยุทธ รุ่นสองพันห้าร้อย
แล้วตอนนี้นะก็เป็นวิวไอแอมเลยอีด้า ต่อไป หก
ไม่เอา
ค่ะหกสิบสี่ไป
ต่อไปค่ะ ท่านวิทูล
เออไว้ไว้ก่อนเว้นที่ไว้เขียนเผื่อไอ้นี่ด้วยนะคะ
Socialcam Socialcam สวัสดีค่ะ บิงโกไหมบิงโก
ยุทธ
ต่อไป
ค่ะบ๊ายบาย
เลขห้าสิบสี่ค่ะ ห้าสิบสี่นะคะ
ไป ที่ไหนต่อ
บิงโกเลยนะคะ เตรียมตัวนะคะ รถเบนซ์ยังไม่ออกนะคะจอดอยู่หลังตุ๊กนะคะ
ปลาลูกโป่งอุ๊ยดำอ่ะ ได้ยินไหมเนี่ยมันเขาจะได้ยินไหม
รถ รถโฟล์ก็มีนะคะ รถโฟล์ค่ะ รถโฟล์ค่ะหลังรถ
ตอนแรกคนเยอะมากตอนนี้คนน้อยมาก
ครับท่านนี้เป็นเครื่องมือนะครับตำแหน่งท่านท่านท่าน
แล้วได้ลูกโป่งจากร้านนี้แหละพี่เขาช่วยโกง
ท่านต่อไปนะคะ
ไปไหนต่อ
ดรสุภชัยศรีสุภ
ไปโต๊ะไหม
สอนค่ะ
แปดนาทีแล้ว
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เราไปโต๊ะแม่ เราจะไปโต๊ะกันแล้ว
มันเป็นทัวร์โต๊ะค่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าโต๊ะอยู่ไหน
อ่ะเร็วช่วยพูดหน่อยดิ
สาขาที่ท่านได้รับคือการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
เนี่ยอยากถ่ายรูปตรงเนี้ยมึงไม่ถ่ายหรอพี่
เก่าเป็นราชรุ่นสองพันห้าร้อย
สวัสดีค่ะ Socialcam เฮ้ยเรียกเนี่ย เกิดไม่ขึ้นเรียกขนาดนี้
เพื่อการราชรุ่นเก่าเดียว
ทำไมไม่ขึ้นเรียกขนาดนี้
ครบถ้วนนะครับ
อะไรนะ
ท่านต่อไป
มันไม่ขึ้นเรียกขนาดนี้
ท่านชายชนะเลิศค่ะ
ครับตำแหน่งนะครับชาติไทยนี่
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ของวัดโอปอของเราเองครับ
มึงเดี๋ยวเขามึนกันโซเชียล
ศิษย์เก่าผู้ให้การสนับสนุนกิจการ
เชียวเชียวเฮียเชียว
โอ้ยตรงนี้แสงดีเวอร์
โรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี
คือฉันขอบ้าง
เป็นศิษย์เก่าเบญจมารุ่นสองพันห้าร้อยสิบแปด
เราพามาทัวร์ฟาร์มค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ทัวร์ฟาร์มนะคะ
ท่านต่อไปนะคะท่านสมชายฉิมทองประเสริฐค่ะ
ฝั่งนี้ไม่ดีเลยอ่ะ
ทัวร์ดินค่ะ
ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท
เขาได้ยินอุ้ย
ถือเองค่ะเมื่อย
ศิษย์เก่าผู้ให้การสนับสนุนกิจการโรงเรียน
เขาจะได้ยินไหม น่ะเราถ่ายรูปกันถ่ายรูปผ่าน Socialcam
ราชบุรีและสังคม
ครับเป็นศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศ
เร็วเร็ว
ดำมากเลย
รุ่น สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ดำว่ะ
และสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ค่ะตอนนี้ส่ง ตอนนี้ส่งการศึกษานะคะ
เฮ้ยข่าวแล้วข่าวแล้ว
ก็ขายของดีตอนนี้นะครับร้านใหญ่
นี่ต้องไปนั่งตรงนี้เขาฉายไฟขาวแน่นอน
ค่ะดูแล ดูแลเมนมาตลอดนะคะ
นั่งได้ไหมอ่ะ
ท่านต่อไปค่ะ
ได้ อุ้ย
นาวาเอกเกียรติศักดิ์จีนอ่ำค่ะ
เวอร์
เฮ้ยเร็ว
ครับตำแหน่ง
เร็วมาแล้ว
ขาวมากเลยอ่ะ
ผู้อำนวยการกองสมุนกลางกรม
เหมือนผีเลยอ่ะ
กำลังพลทหารเรือนะครับ
อุ้ย
แด
สาขาที่ท่านได้รับคือสาขาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
แบะเร็วแบะแบะ
ท่านเป็นศิษย์เก่าเบญจมารุ่นสอง
เฮียมอง
ไม่เห็นแม้กระทั่งลิ้น
พันห้าร้อยยี่สิบสี่
เห็นแต่ตาเฮียไปแล้ว
ท่านต่อมาคือท่านนายแพทย์วัชระก้อนแก้วค่ะ
สิบนาทีแล้ว
ครับ ท่านอยู่ทางด้านสาธารณสุขนะครับอยู่โรงพยาบาลโพธารามนี่นะครับหมอหัวใจนะ
ไปไป
ค่ะ
ครับหมอหัวใจหนึ่งของประเทศเหมือนกันนะครับนายแพทย์
โอ้ย
เราไปทัวร์โต๊ะ
วัชระ
สาขาที่ท่านได้รับคือพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมด้านสาธารณสุขค่ะ
เพื่อนกันดีกว่า
เป็นคลิปแรกที่เราถ่ายเยอะมาก
ศิษย์เก่าเบญจมาราชูทิศรุ่น สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ไปแบบว่าเอ้ย มึงไปหาโต๊ะเพื่อนเร็ว
ไปโตเพื่อนโตเพื่อนโต
เฮ้ย เพื่อนอยู่ข้างหลังมั้ง
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีคร
อ่ะล้อล้อไปนั่นแหละเผื่อเจอคนเผื่อเจอใครก็
ูอาวุโส นะคะ
เฮ้ยเอากระเป๋า
ที่
อยู่ไหนมึง
มีอายุราชการอยู่ในโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี
มา
ครบ ยี่สิบห้าปี
เฮ้ยเดี๋ยวก็เจอมาเร็ว
เราเรา
ท่านแรกนะคะคือคุณครูกันตรัตน์อัครอุดมค่ะกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี นะคะซึ่งก็มาปฏิบัติ
หาโต๊ะค่ะ
หาโต๊ะหาโต๊ะ
หน้าที่ที่เบญจมาตั้งแต่ สิบห้าตุลาคม
นี่
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
นี่โต๊ะพี่นนท์
เรายังหาโต๊ะเราไม่ได้
ก็รวมปฏิบัติงานยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปีนะคะ
เอ้ยมึงแบบว่า
สำเร็จการศึกษา
มึงล่อตา
มันกลางแล้ว
ครุศาสตร์มหา
อาจารย์
มัน
บัณฑิต
มาก
กลางแล้ว
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อุ้ยข้างหลัง
มาผิดทางแล้วมึง
หมู่บ้านจอมบึงค่ะ
แล้วมันกลางแล้ว
ออก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยถือดิ
ก็ข อแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วยครับ
ต่อไปนะคะคือคุณครูกาญจนาบุญประเสริฐค่ะหัวหน้ากลุ่มสาระศิลปศึกษานะคะ
อ่ะ กูบอกแล้วว่าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ปฏิบัติหน้าที่เบญจมราชูทิศตั้งแต่วันที่สิบแปด
แต่กูเห็นพี่โย มันไม่คุยกับพี่โย
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ
ไปโซเชียลพี่โย
ก็รวมระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี
ครุศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
มึงโซเชียลเหี้ยสิบเอ็ดนาทีอะ
ครับ ก็วันนี้เรามอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะครับครบทั้ง
เห็นยัง
สิบเก้า ท่านนะครับวันนี้ติดภารกิจสองท่าน
แป๊บนึงแป๊บนึงไอจู
แล้วก็
เอ้ยไปไปหา
จะไปหาผู้ชาย
ครูที่
สุดหล่อไปเร็ว
ลางานใหม่นะครับสองท่าน
เอ้ยอายเหรอเอ้ย
ต่อไปแล้วครับอาจารย์ป้อม
ก่อนที่จะเข้าสู่รายการต่อไปช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณและขอท่านผู้มีเกียรติได้ปรบมือนะคะขอบคุณท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศราชบุรีและคณะกรรมการสมาคมทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะซึ่ง
มาเร็ว แตง
ท่านพักผ่อนช่วงนี้ตาม
อ่ะทักทายดิ
คือ
อัธยาศัย
คือขอเรียนเชิญก็คือให้ลงถูกไหม
โซเชียล
อ่าก็คือเชิญลงนะครับครับก็ต้องขอบคุณนะครับคณะกรรมการศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศปีนี้พร้อมเพรียงกันมาก
ที่ปาลูกโป่งได้
นะครับ ก็นำโดยท่านนายกนะครับอาชัยพานิชพล
ปาโป่ง
ค่ะ
ครับ ครับวันนี้เราสร้างเวลาตรงเป๊ะนะครับไม่ให้ พี่น้องชาวเบญจมะ และก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ตอนนี้ดาราเท้าไฟก็เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมสองทุ่มตรงเราเริ่มลีลาศ
ค่ะเพราะว่ามีทั้งวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็วงดนตรีลองไรเดอร์พร้อมเต็มที่เลยเพราะเสียงต่อว่าบอกว่า
ครับ เรา
ใคร
พิธีการเนี่ยทำเยอะเยอะมากนะคะ
ครับ
น้องยังไม่ได้
ระหว่างนี้นะครับระหว่างปรับจูนไม่จูนเครื่องเสียงนะครับ
ไปไม่ได้อะ
นักดนตรีอยากเล่นแย่แล้วครับต่อไปอาจารย์ป้อมมีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะก่อนที่จะ
โซเชียลแคมสิบกว่านาทีอะ
มีการนะคะได้ ลีลาดกันนะคะก็
เดี๋ยวเก็บคลิปไว้
อุ่นเครื่องกันหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีลูกหลานของเราที่เก่งทางด้านของการลีลาดนะคะ
งานวัดชัดๆวัดชัด
ซึ่งก่อนที่จะมีการเปิดฟอร์ลีลาดอย่างเป็นทางการท่านจะได้ชมการแสดงความสามารถของนักลีลาดซึ่งผู้ปกครองของ
ๆฮะ เต้น
นักกีฬาเป็นศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศราชบุรีได้ให้การสนับสนุนลูกเป็นนักกีฬามีการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศจนติดระดับประเทศ
เฮ้ยเต้นลีลาเต้นลีลา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นำเสนอต่อทุกท่านเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน
เฮียเต้นอะไรแบบกูอยู่ข้างหน้า
คู่แรกนะคะขอเชิญพบกับนายปรมัตถ์อดุลยธรรมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศราชบุรีเลขประจำตัว
กูอยู่ข้างหน้าเลยนั่งอยู่นู้น
ริวอะริวริว
สี่หนึ่งสองสองสองกับนางสาวอาชิรยาสิริรัตน์ปัจจุบันเป็นนักกีฬาลีลา
ไป นู่นไปสวัสดีต้นโบกัน
สังกัดสมาคมลีลาจังหวัดตรังประเภทลาตินอเมริกันรุ่น ยุทธวันนะคะนายปรมัตถ์เป็นบุตรของนายสหทันอดุลยธรรมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศราชบุรีรุ่น สามหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ด
จะบอกว่าคนเยอะมาก
นักกีฬาคู่นี้จะแสดงความสามารถในจังหวะชาชาชา
ฮะ
เออมา
เห็นหันมาบ่อยแล้ว
ครับก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
หันมาหันมา
ปาโซโดเบ้และใจนะคะ
เยอะไหมวะ คนหนาตามาก ไป
จังหวะแรกเป็นจังหวะชาชาชาค่ะ
ไปไปไปลีลาดกัน
อุ๊ย ลีลาแหละลีลา มึงจัด
ไปนี้
ริวริวริว
ริวไม่อยู่แล้ว
แกแล้วเราทิ้งริวกันไว้อะ
โทรหามันสิ ไม่อยู่แล้วอ่ะ โทรหามัน
ริวหาเสื้อ ใครนี่ใคร นี่ใคร นี่ใคร
ไปเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโต๊ะเรา
ทำไมใส่ชุดพละ
ขอเสียงปรบมือนะคะในจังหวะแรกค่ะ
จังหวะที่สองนะครับ
กำลังเมาแล้วช่วงนี้กำลังเมาแล้วใกล้เมาแล้วใกล้เมาแล้ว
ไปแล้วนะไม่กินแล้ว
มึงโซเชียลคนสวยหน่อย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี อุ้ยทำไมคุณดูเตี้ยมากเลย
มึงเตี้ยอยู่แล้ว
ไปกูแล้วต่อวะไปต่อปะล่ะ
อุ้ยคนสวย
เฮ้ยหมวกใหญ่มากเลย
โซเชียล ใหญ่มาก
ไปต่อปะล่ะ เฮ้ยกูรอเล่นไปกันหมด ไม่ว่าดี
ถ่ายรูปแล้วป่ะถ่ายรูป
ของใครมาเนี่ย ไม่ขโมยของใครมาเนี่ย ของใครมาเนี่ย
ไม่บอกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันว่า ใช่ไหมโจร
ฮะ
นี่มันหนอน
นะเวลาเรา
อะไร
โซเชียลไง
โซเชียลวันนี้วันนี้
มึงเอาเอาออกถ่ายรูป ถ่ายรูป
โอเค ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย